สวัสดีครับต้องเรือนคุณย่าครับ วันนี้เรามีลงบ้านกันอีกแล้วครับที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีตอนนี้ผมด้านหลังผมนะครับก็เป็นวันเก็บงานวันสุดท้ายของเราแล้วมีการขัดบ้านนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในกันว่าหลังเนี้ยมีอะไรพิเศษนะครับใบ้นิดนึงว่ามีการปรับแบบจากหลังเดิมนะฮะที่เป็นหลัง 490,000 ครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะตามผมมาเลย
บันไดอยู่ด้านข้างของตัวบ้าน ขนาดของบันได1.20 มและก็มีหลังคาคลุมบันไดครับ หลังจากที่เดินขึ้นมาแล้วจะพบกับระเบียงทางด้านหน้า ขนาด 5.5 คูณ 2.5 เมตร ระแนงไม้ตีเรียบไม่ยกมุก
ห้องนอนหลักของเรานะครับจะมีขนาดกว้าง3เมตรลึก3.50 เมตร ภายในเนี่ยหลังนี้ก็คือจะเป็นผนังไม้แล้วก็เป็นฝ้าระแนงไม้นะครับอย่างด้านในตรงนี้จะใช้เป็น ฝ้าท้องเรือซึ่งพอทำเป็นฝ้าท้องเรือแล้วเนี่ยมันจะทำให้บ้านนะครับในห้องเนี่ยดูโปร่งขึ้นมากเลย ถ้าเดิมเนี่ยผมจะมีอยู่2แบบคือเป็นฝ้ายกมุกนะครับอีกตัวหนึ่งอย่างตัวเนี้ยฝ้าท้องเรือ เห็นไหมฮะมันจะทำให้ห้องดูกว้างมากความสูงเนี่ยจากพื้นนะครับถึงเพดานเนี่ยประมาณ3เมตรประมาณ3เมตรได้ แล้วก็ลูกค้าของผมนะครับให้เสริมประตูในห้องนอน1บาน คือบานนี้ ปั๊บเปิดมา เพื่อที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะทำการต่อเติมระเบียงยื่นออกไปครับซึ่งเอาไว้เป็นที่รับลมนะนี่ก็จะโล่งๆหน่อยตอนนี้นะครับ ใส่มาก่อน ห้องนอนตัวนี้ก็ถ้าจะวางเตียง6ฟุตเนี่ยก็สามารถวางได้นะฮะเตียง6ฟุตมันก็ประมาณ2 คูณ 2 เมตรนะ ต่อมาด้านหลังครับ จะเป็น ห้องน้ำและห้องครัวนะครับสามารถทะลุไปได้ ในตอนนี้ของเราเนี่ยยังเหลือ ขัดแล้วก็ลงสีอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องครัว ห้องครัวตัวนี้นะครับเราก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ ตรงนี้ให้นะฮะแล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้มีหน้าต่าง ทั้งสองด้าน เพื่อให้เวลาเรามีการอุ่นกับข้าวหรือทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆเนี่ย ควันหรืออะไรมันจะได้ระบายออกไปได้นะครับ เป็นหน้าต่างบานสไลด์เช่นเดียวกันนะ พอถัดมาอีกห้องหนึ่งจะสามารถทะลุไปยัง ห้องที่2ห้องนี้ได้ครับ ลูกค้าผมก็จะทำเป็นห้องแต่งตัวนะครับห้องนี้เนื่องจากว่า ลูกค้าผมอยู่ท่านเดียว ก็เลยให้ผมเนี่ยบิ้วตู้เสื้อผ้าให้ซึ่งจะซ่อนเป็นผนัง ด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมอยู่ด้านนี้ เป็นผนังนะครับอย่างตัวตู้เสื้อผ้าบานนี้เนี่ยก็จะมีขนาด2เมตร ฟึบ เปิดไป เปิดสไลด์ได้ทั้ง2บานนะครับ ฟึบ ก็มีราวให้มีชั้นบนชั้นล่างนะครับตัวนี้ก็จะเหลือทาสีเพิ่งจะขัดเสร็จไปนะครับเหลือทาสีอีกรอบหนึ่ง ส่วน ระแนงไม้ด้านบนตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นชานบ้านฉะนั้นมันก็เลยจะต้องทำการตีเรียบลงมาตามแนวของหลังคานะครับ มีติดไฟสวยงาม พอออกมาก็จะเจอกับ ระเบียงบ้านด้านหน้าตรงนี้ไว้รับลมนะครับ หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะฮะที่เป็นหลังขายดีของเราซึ่งจากเดิมเนี่ยโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเป็นหลังของ 490,000 นะครับแล้วก็ลูกค้ามีการปรับเพิ่มเป็นระแนงไม้ทั้งหลัง ซึ่งตรงนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยก็จะสามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะฮะจากหลายๆหลังที่ผมรีวิวเนี่ย ปรับได้หมดนะครับเรือนคุณย่าจัดให้ได้และสำหรับท่านใดที่สนใจบ้านน็อคดาวน์นะครับอยากจะซื้อไว้ใช้หรือสอบถามเพื่อหาข้อมูลเบื้องต้นก่อนเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่ทางเพจเรือนคุณย่าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับหรือจะเข้าไปดูรีวิวต่างๆอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะในช่อง Channel ของเราก็เรือนคุณย่า search เรือนคุณย่าใน YouTube ขึ้นเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับ และเดี๋ยวพบกันกับการรีวิวหลังหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ